นี่นะคะที่เรามีหน่อ เอ้า เป็นยุงด้วยเหรอนะคะ แดดยังออกอยู่ มันยังไม่ อันนี้ยังมียุงเหรอ ว้าว นะคะเนาะ ตรงนี้มันออกไหม เหมือนมันแตกตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะ มันแตกนะ เหมือนดินมันแตกด้วย เดี๋ยวนี้เป็นหางนะคะเนาะ เป็นหางใหญ่ๆ อย่างเงี้ยนะคะ สองหางนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะ เราจะเจาะรู เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนกับว่ามันจะออก มีหางหนึ่งนะคะ นี่นะคะ FC อ๋อ แดดไม่มีไหน นี่นะคะเนาะ ค่ะ นี่หางหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมานี่ อันนี้หางมันเขียว แต่นี่ขาวๆ นะคะเนาะ นี่นะคะ เจอแล้วนะคะ มาดูกันเราจะมีกี่หาง จะเจอกี่หางนะคะ หน่อบงนะคะเนี่ย ค่ะ มันเขียวๆ นะคะ ต้นมันเขียวๆ เมื่อกี้มันเหมือนมีรอยแตกนะ มันก็มีตรงนี้จริงๆ นะคะ หางขาวเลยนะคะเนาะ เอาไปต้มนะคะ หางหนึ่งนะคะ อันนี้ยาวนะคะ เขียวนะคะเนาะ โน่นอีกหางหนึ่งนะ